ไปดูความเคลื่อนไหวในภูมิภาคกันบ้างนะครับ ผู้นำชุมชนภายในจังหวัดอ่างทองกว่า สิบ ตำบล ใน สอง อำเภอนะครับ ได้ร่วมกันล่ารายชื่อ คัดค้านการก่อสร้างขยายโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ ที่บริเวณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ผู้นำท้องถิ่นและชุมชนหลายตำบล ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอป่าโมก ที่ได้รับผลกระทบภาวะมลพิษของโรงงานไทยเรยอนจำกัดได้รวมตัวกันเสนอความคิดเห็น และหาแนวทางแก้ไข จากกรณีโรงงานจะมีการขยายกิจการ และก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ โดยชาวบ้านบอกว่าโรงงานดังกล่าวสร้างปัญหาด้านมลพิษ และปัญหาด้านกลิ่นเหม็นมาโดยตลอดกว่า ยี่สิบ ปี ปัญหาคาราคาซังไม่ได้รับการแก้ไข เคยมีทางเจ้าหน้าที่มาทำการตรวจมลภาวะในพื้นที่ โดยระบุว่ามลพิษทางอากาศอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแต่ชาวบ้านก็ยังได้รับความเดือดร้อน และผลกระทบตลอดมา ทั้งการฟุ้งกระจายของผงถ่านสีดำที่ลอยเข้าบ้านเรือนประชาชน ซึ่งมีให้เห็นบ่อยครั้ง รวมทั้งเรื่องกลิ่นไข่เน่าที่เหม็นไกลหลายสิบกิโลเมตรด้วย นางกิ่งการอารักษ์พุทธนันท์ประธานชมรมคนรักอ่างทองได้กล่าวว่า การรวมตัวกันในครั้งนี้มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกเทศบาลตำบลรวมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลรวมกว่าร้อยคน กว่า สิบ ตำบลในอำเภอเมืองอ่างทอง และอำเภอป่าโมก เพื่อประชุมหาแนวทางแก้ไข และแนวทางที่จะให้โรงงานและชุมชน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยที่ผ่านมากลิ่นเหม็นไข่เน่าและการฟุ้งกระจายของผงถ่านสีดำยังไม่หมดไป ทางชมรมคนรักอ่างทอง ได้เฝ้าติดตามการดำเนินการแก้ไขมาโดยตลอดและล่าสุดทางโรงงานก็จะทำการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ซับบิทูมินัส เพิ่มขึ้นอีกในอนาคต จึงได้มารวมตัวกันเพื่อให้ผู้นำชุมชนต่างๆ ล่ารายชื่อ คัดค้านการก่อสร้างขยายโรงงาน และเตรียมยื่นต่ออุตสาหกรรมจังหวัดต่อไป